เป็นไรน้องไฟแดงอีกแล้วเหรอไฟเขียวอีกแล้วเหรอ
อยากให้ทุกคนแบบเออก็ช่วยอุดหนุนอันนึงก็ได้
ยากไหมการขายที่แยกไฟแดง
ทำไมขายยากขนาดนี้อ่ะ ก็เบี่ยงไปเบี่ยงมามันก็เลยแตกอ่ะ
แตกหมด กี่กระปุกอะแตกอะยี่สิบ
ยี่สิบกระปุกก็เท่ากับคนเราก็คือขายไม่ได้ ไฟแดงนานมาก
มาทำอะไรคะมาทำอะไร
ขายขนม
พูดให้น้องเขาฟังหน่อยดังๆ
ตาเกียวได้ก็ไหมคะ
ไป ไปเขียวพอดีจะไปไม่ได้ละ อะไรคะน้องถามเรียบ
สี่สิบบาทค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วไปละ บาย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 ไม่ทันแล้ว อันตรายอันตรายไม่นะรถไปแล้วไม่แล้วไม่แล้ว อ่าอุ้ยขอบคุณนะคะ
อะไรนะขอบคุณค่ะไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
คนไทยปะ น้องคนไทยโอ้ซ้าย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 เร็ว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 
ไฟเขียวได้ต่อไหมคะสวัสดีค่ะไตเกียวได้ต่อไหมคะกระปุกละสี่สิบบาทค่ะ อร่อยนะคะ เอ้ย มีทอนค่ะ เท่าไหร่ เอ้ยสามอันร้อยเอาสามอันไหมอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เขาเป็นคนจังหวัดอะไรพี่เขาเป็นคนจังหวัดอะไร
โอ้ยอย่าเพิ่งไฟเขียวนะ
ไม่เป็นไรไปเลยเดินเดินเดินไปก๋วยเตี๋ยว
เลขอะไรนะครับเลขอะไรครับ สามค่ะ
ศูนย์สาม
แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
เกียวไหมคะ ไม่ได้ค่ะแล้วเอา
อะบางแดงขายได้บางแดงขายไม่ได้เลยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
มันรู้สึกใจหดหู่เพราะว่ามัน
ยากไหมการขายที่แยกไฟแดง
ทำไมขายยากขนาดนี้อ่ะ
อืม
ขนาดคือคืออยากให้คนเข้าใจจริงๆนะว่าการที่ขายไฟแดงอ่ะต้องทำเวลากับไฟกับไฟเขียวไฟแดงว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วแบบบางคนเขาก็แบบ ไม่ได้สนใจจะซื้อจริงๆแต่บางคนเขาอยากซื้อเพราะเขาหิวแต่บางคนเขาอาจซื้อว่าแบบอยากลองกินอะไรอย่างงี้
ยากไหมรู้สึกยังไง
ยาก
บางแดงขายไม่ได้เลย
ยากแล้วก็ร้อน
อยากให้เห็นใจไหมเห็นใจคนขายไหม
อยากใช่อยากให้ทุกคนแบบเออก็ช่วยอุดหนุนอันนึงก็ได้หรือว่าถ้าเป็นสินค้าอย่างอื่นก็แบบช่วยอุดหนุนกันค่ะ
โอเค
โดนขายอะมันก็เบี่ยงไปเบี่ยงมามันก็เลยแตกอ่ะ
แตกหมด กี่กระปุกอะแตกอะยี่สิบ
ยี่สิบกระปุกก็เท่ากับเงินเราก็คือขายไม่ได้เราก็ต้องทิ้งไปเลยหรือไม่งั้นเราก็ต้องเอาไปบริจาคต่อให้คนอื่นได้ชิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือกำไรเราก็จะไม่ได้เลยเราก็ขาดทุนเลย